สวัสดีครับ คลิปนี้เราจะว่ากันด้วยเรื่องการใช้ Spreadsheet ช่วยในการคำนวณรากของสมการด้วยระเบียบวิธีการทำซ้ำด้วยจุดตรึง ตอนนี้เนี่ยผมเปิด Open Office เข้ามาเนี่ยนะครับ ผมใช้การซูมอยู่ที่ หนึ่งร้อยห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ ความกว้างคอลัมน์เนี่ย ความกว้างคอลัมน์เนี่ยอยู่ที่ หกสิบ จุด ส่วนความสูงของแต่ละแถวเนี่ยอยู่ที่ สิบหก จุดนะครับอ่าทีนี้เราก็มาเริ่มกันนะครับ ก็จั่วหัวตรงนี้ก็ผมทำเป็นตัวเข้มไว้เรียบร้อยแล้วนะครับ ก็คือ fix point อ่าหัวตาราง หัวตารางประกอบไปด้วยอะไรบ้างครับ ก็ประกอบไปด้วยตัว K นะครับ ตัว K ก็ผมก็มาใส่ที่อะไรครับ insert object formula ก็พิมพ์ K เข้าไปนะครับ แล้วเราก็ขยับใช้มุกเดิมนะครับ กดลูกศรนะครับ เพราะว่ามันอยู่ทางซ้ายมากเกินไป มันขยับลำบากนะครับ ก็ใช้ลูกศรนะครับ ขยื่นมันออกมาก่อน แล้วค่อยใช้เมาส์ขยับนะครับ ตามใจชอบ ถัดมาอีกตัวหนึ่งตัวที่ต้องการคืออะไรครับ ก็คือ เอ็กซ์ เค นะครับ ก็เราก็ใส่ เอ็กซ์ เค ที่เป็นสูตรเข้าไปนะครับ ก็ insert แล้วก็ object formula นะครับ แล้วก็อะไรครับ x r sup น่าจะอย่างนี้นะ r sup แล้วก็อะไรครับ เปิดวงเล็บ ปิดวงเล็บ โค้งๆนะ k แล้วก็ปิดวงเล็บปีกกาอีกทีหนึ่งอ่า ได้แล้วนะครับ แล้วยังไงต่อ ก็เป็น เอฟ เอ็กซ์ นะครับ อ่า ผม copy มาเลย เอฟ เอ็กซ์ เค มา edit นะครับ F เปิดวงเล็บ อ่าใส่ F เปิดวงเล็บปิดวงเล็บครอบมันไปเลยนะครับ ก็เรียบร้อยแล้ว ตัวถัดมาก็คือ epsilon ผมก็ copy จากตัว x มา แล้วผมก็มา edit นะครับ แล้วก็มาที่ตรงนี้นะครับ ตรงที่ catalog ตรงนี้ แล้วก็ i กรีกนะครับ ก็คือตัวเอียงนะครับ แล้วเราก็ใส่ตัว epsilon เข้าไป อ่า close แล้วก็ลบตัว x ทิ้งนะครับ โอเค ได้แล้วนะครับ ตัว k เราก็เริ่มตั้งแต่อะไรครับ เริ่มตั้งแต่ศูนย์นะครับหนึ่งอ่าแล้วเราก็เลือกสองเซลล์นี้ แล้วก็ลากต่อไปเรื่อยๆ เอาสักอ่ายี่สิบ ยี่สิบเอ็ด ยี่สิบสอง ยี่สิบสามอ่าลองดูสักยี่สิบสามก็แล้วกัน ค่าเดาคืออะไรครับ ค่าเดาคือหนึ่งค่าเดาคือหนึ่งทีนี้ เอฟ เอ็กซ์ คืออะไร เอฟ เอ็กซ์ คืออะไรนะครับ ผมก็เอาโจทย์มาไว้แล้วนะครับ อยู่ในนี้ อยู่ในชีทที่สี่นะครับ เอฟ เอ็กซ์ ก็คือ x กำลังสามบวก สี่ x กำลังสองลบสิบนะครับ เหตุผลที่ผมต้องพิมพ์ เอฟ เอ็กซ์ เอาไว้ก็คือเพื่อที่จะตรวจสอบดูว่ามันเข้าใกล้ศูนย์จริงหรือเปล่า ก็คืออะไรครับ เท่ากับ ตัวนี้ยกกำลังสามนะครับ เท่ากับ x ยกกำลังสาม บวก สี่ x กำลังสอง ลบสิบ อ่าได้ลบห้านะครับรอบแรกเนี่ยเรายังไม่มี ค่าคลาดเคลื่อนสัมพัทธ์นะครับก็ใส่ขีดเข้าไปก็บอกว่าไม่มี แล้วก็ระบายสีตรงนี้นิดนึงนะครับเพื่อที่จะบอกว่ามันเป็นค่าเดาเริ่มต้นซึ่งเดี๋ยวเราจะเปลี่ยนได้เรื่อยๆนะครับเปลี่ยนได้เรื่อยๆนะครับทีนี้ถัดมามาดู จี เอ็กซ์ นะครับมาดู จี เอ็กซ์ ก็มาดูที่ในชีตที่สี่นะครับ จี เอ็กซ์ ก็คืออะไรครับสิบลบ x กำลังสามส่วนสี่แล้วก็ถอดรูทนะครับทีนี้สูตรเนี้ย x ที่เกิดขึ้นในช่องที่หนึ่งเนี่ยจะต้องอิงกับ เซลล์ที่อยู่เหนือมันเท่านั้นนะครับสำหรับตัว fixed point เนี่ยนะครับเพราะฉะนั้นเท่ากับอะไรครับ square root ไม่ต้อง square root ก็ได้นะครับก็เปิดวงเล็บ อะไรครับสิบลบ เอาเซลล์ ที่เหนือมันมาใช้เป็นตัวอ้างอิงนะครับ x กำลังสาม แล้วก็ส่วนสี่แล้วตรงนี้ก็เป็นยังไงครับยกกำลัง ศูนย์จุดห้า ไปก็คือตัวถอดรูทนั่นเองแต่ผมใช้ยกกำลัง ศูนย์จุดห้า แล้วกันนะครับ ยกกำลัง ศูนย์จุดห้า โอเคตัวแรกก็ได้ หนึ่งจุดห้า นะครับแล้วเสร็จปุ๊บยังไงครับ f x k ก็ copy ลงมาส่วน ค่าคลาดเคลื่อนสัมพัทธ์ก็เป็นยังไงครับตัวใหม่ absolute ก่อน เปิดวงเล็บปิดวงเล็บ อ่าแล้วก็อะไรครับตัวใหม่ตั้งลบด้วยตัวเก่า ปิดวงเล็บหารด้วยตัวใหม่ โอเค นะครับแล้วก็เป็นยังไงต่อตรงนี้ถ้าค่าคลาดเคลื่อนสัมพัทธ์มันน้อยกว่าค่าคลาดเคลื่อนยินยอมก็ให้พิมพ์ stop เท่ากับ if เปิดวงเล็บปิดวงเล็บก่อนนะครับแล้วเราก็ใส่สามเงื่อนไขเท่ากับอะไรครับ ใส่เงื่อนไขตรงนี้ น้อยกว่าสิบกำลังลบหก สิบกำลังลบหกก็คือศูนย์จุด มีศูนย์ ห้าตัวนะครับ แล้วก็หนึ่ง แล้วก็เซมิโคลอน ถ้าเงื่อนไขนี้เป็นจริงให้พิมพ์คำว่า stop ตัวพิมพ์ใหญ่หมดเลย ถ้าไม่จริง ถ้าไม่จริงก็พิมพ์ว่างๆก็เปิดปิดไปเลย เมื่อแถวเนี่ยเมื่อแถวที่ตรงกับ k เท่ากับหนึ่งเนี่ยเสร็จเรียบร้อยแล้วเราก็ จะลากยาวๆก็ได้หรือจะทำอย่างนี้นะครับระบายสี่เซลล์แล้วดับเบิลคลิกตรงจุดทางขวาเนี่ยนะครับออกมาก็จะพบว่ามันก็จะไปหยุดที่ รอบที่ยี่สิบคำตอบก็คือ เนี่ยนะครับตรง เอ็กซ์ เค เนี่ยที่ตรง k เท่ากับยี่สิบเนี่ยนะครับเพราะว่าณตำแหน่งนี้เนี่ยค่าคลาดเคลื่อนสัมพัทธ์มันต่ำกว่าค่าคลาดเคลื่อนยินยอมแล้วก็ระบายสีเป็นสีเหลืองสักนิดนึง นะครับอ่าอันนี้ก็ได้แล้ว โอเคเดี๋ยวเราไปดู Python กันต่อเลยดีกว่านะครับ โอเคทีนี้เราก็มาดูที่ ตัว Python นะครับก็เราก็จะมีการ define ฟังก์ชันขึ้นมานะครับ ผมก็ define ฟังก์ชัน f กับ g f นี่ก็คือก็พิมพ์ตามโจทย์ ตัวฟังก์ชัน g เนี่ยก็คือฟังก์ชันที่เราใช้แล้วไอตัวอนุพันธ์เนี่ยค่าสัมบูรณ์ของอนุพันธ์บริเวณที่มีรากของสมการเนี่ยมันมีค่าน้อยกว่าหนึ่งนะครับ ซึ่งเราเลือกได้แล้วว่าเป็นแบบนี้นะครับ ตรงนี้ผมเซตรอบจำนวนรอบไว้ ห้าร้อย รอบเลยนะครับ เพราะว่ามันอาจจะใช้จำนวนรอบที่ที่เกิน ห้าสิบ นะครับ ผมผมก็ใส่ไป ห้าร้อย เลย ถ้าเกิน ห้าร้อย แล้วก็ไม่ควรจะใช้แล้วนะครับ วิธีนี้นะครับ แล้วเราก็มีค่าเดาเริ่มต้นค่าเดียวนะครับ ก็จะเปลี่ยนจากจากตัว ab ก็เป็น x ศูนย์นะครับ ผมใช้เป็น x ศูนย์นะครับ เพราะฉะนั้นตรงนี้ก็เป็นส่วน input ก็ครบแล้ว ทีนี้มาดูเรื่องของการ define นะครับ สิ่งที่เราต้องการเนี่ย เราต้องการอะไรครับ ต้องการฟังก์ชัน ต้องการค่าเดาเริ่มต้น ต้องการจำนวนรอบทั้งหมดที่มันจะทำมากที่สุดที่มันจะทำเนี่ยนะครับ แล้วก็ค่าคลาดเคลื่อนยินยอม สิบกำลังลบหกนะครับ รอบแรกก็ไม่ทำไร รอบแรกปริ้นทุกสิ่งอย่างโดยที่ไม่ได้ปริ้นค่าคลาดเคลื่อนสัมพัทธ์นะครับ ในขณะที่พอรอบถัดมา k เป็นหนึ่งไปแล้วเนี่ยนะครับ เราก็จับ x เท่ากับ gx ศูนย์แล้วก็หาค่าคลาดเคลื่อนสัมพัทธ์ออกมานะครับ แล้วก็สลับค่านิดนึง แล้วก็ปริ้นนะครับ แล้วก็ปริ้นสลับค่าให้มันกลับไปไอตัว x เนี่ยให้มันกลับไปเป็น x ศูนย์แล้วเดี๋ยวมันพอวนกลับมามันก็ตรงเนี้ย loop เนี่ยมันก็จะทำงานต่อไปได้เรื่อยๆนะครับ แล้วก็เป็นยังไงครับ อันสุดท้ายพอออกจากการ define มาแล้วเนี่ย อันสุดท้ายเราสั่งให้มันทำงานนะครับ โดยที่ค่าต่างๆ เราเซตไว้ข้างบนเรียบร้อยแล้วก็กด run ออกมา ก็ต้องออกมาที่ ยี่สิบ รอบนะครับ นี่นะครับก็ออกมาเนี่ย ยี่สิบ รอบก็ตอบคำตอบเดียวกับเมื่อสักครู่นี้ที่ได้จาก Spreadsheet นะครับสำหรับใครจะใช้เศษตกค้างสัมพัทธ์ก็ไปลองไปลองทำได้นะครับ ลองใน Spreadsheet ก่อนก็ได้นะครับ อันนี้เอาไว้ให้ศึกษาด้วยตัวเองต่อไปดีกว่านะครับ สวัสดีครับ